สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้มาพบกันในช่วงเช้าๆครับหลังจากที่ เราได้ทำการ หว่านปุ๋ยนะครับเมื่อ ช่วงต้นเดือนนะครับ สำหรับ ทุเรียนภาคอีสานนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ นำมาฝากเพื่อนๆที่มีความประสงค์อยากจะปลูกทุเรียนแล้วก็ มีดินเป็นดินทุ่งนานะครับว่าเราจะปลูกทุเรียนได้ไหมนะครับ ก็เราจะพามาดูปฏิกิริยาหลังจาก เราได้ทำการให้ปุ๋ยไปเมื่อช่วง ต้นเดือนนะครับก็ผ่านมาประมาณ10วัน อันนี้เขาก็ เริ่ม แตกยอด นะครับ สวยงาม ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ทิศทางดีเพราะว่าเขาจะแตกยอดนะครับจาก ตรงนี้นะครับจากเดิมมา โอ้ประมาณเป็นคืบเลยนะครับ เพราะว่าเดือนหนึ่งเราจะใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งถ้าเขาโตแบบนี้ก็จะ ปีหนึ่งก็จะสูงเป็น เมตร2เมตรเลยนะครับนี่ก็คือ ผ่านมา1ปีนะครับก็สูง2เมตรนะครับสูงกว่าเจ้าของสวนเลยนะครับ เขาก็จะเติบโตประมาณนี้นะครับต่อเดือนนะครับสำหรับต้นอันนี้ต้นที่สมบูรณ์นะครับต้นที่สมบูรณ์นี่ครับเขาจะเริ่ม โตมาจากตรงนี้นะครับประมาณคืบหนึ่งนะครับนี่ก็ เติบโต สวยงามทีเดียวนะครับสำหรับ ต้นนี้เจริญมาโดยตลอดนะครับจาก1ฟุตนะครับจาก1ไม้บรรทัดก็ตอนนี้1ปีผ่านไปก็ สวยงามทีเดียวนะครับก็ พาท่านผู้ชม มาชม หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ15 15 15หรือว่า16 16 16ก็ได้ แล้วก็ ประมาณสัก3เดือนก็จะใส่ปุ๋ยคอก ครั้งหนึ่งนะครับส่วน ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอก็จะใส่เดือนละ1ครั้งนะครับสำหรับต้นนี้ก็ใส่แค่กำมือเดียวนะครับไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ก็ เจริญเติบโตดีครับ เดี๋ยวเรา ดูอีกสัก 2-3 ต้นนะครับว่าเขา เจริญเติบโตได้ดี ก็ ยังไม่ได้ใช้ ยาฆ่าแมลงนะครับไม่ได้พ่นยา ที่เป็นอันตรายแต่อย่างใดก็ ยังใช้เป็นระบบอินทรีย์อยู่นะครับซึ่งเขาก็เติบโตดี สำหรับ แมลงก็พยายามดูก็ ยังมีไม่มากนะครับยังรักษาได้อยู่นะครับนี่ก็ ตอนนี้กำลังเริ่มแตกเช่นเดียวกันนะครับ กำลังแตกยอดหลังจาก ได้ รับปุ๋ย นะครับสำหรับ ภาคอีสานนะครับเป็น พื้นดินที่ อาจจะ แห้งแล้งเร็วนะครับ ก็ควรที่จะ รดน้ำทุกวันนะครับหรือถ้า ท่านใด ให้น้ำมากจนชุ่มก็อาจจะให้วันเว้นวันได้นะครับ ส่วนของผมก็จะ <laughs> ให้ทุกวันนะครับให้ทุกวันก็จะภาคเช้าก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับอีกภาค ตอนค่ำๆนะครับ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะให้อีกฝั่งโน้นนะครับก็ เป็นการ ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็ สวยงามนะครับ หลังจากได้รับปุ๋ย ครับในช่วงต้นเดือน จะไปดู ต้นนี้นะครับหลังจาก ช่วงหน้าฝนเขาจะ มี อาการ ใบออกจะเป็นใบ แสดงอาการถึง เขาจะไม่รอดนะครับก็เลยได้ทำการ ใช้ไตรโคเดอร์มานะครับในการฟื้นฟูเขานะครับซึ่งเป็นแบบอินทรีย์นะครับแล้วก็ พอ สิ้นเดือนมาแล้วก็ทำการ ใส่ปุ๋ยตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดนะครับ รอดแล้วนะครับดู ถ้าเป็นคนป่วยก็ อาการดีขึ้นนะครับมีการยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมี ปฏิกิริยามีการเดินเหินได้ ทุเรียนต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ฟื้น แล้วนะครับมีใบที่สวยงามแล้วก็ แตกยอดนะครับแสดง ให้เห็นถึงว่าเขา รอดแล้วนะครับแล้วก็ เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวก็ ไม่ เรื่องโรค เชื้อรา ระขนรากเน่าก็คง ปีนี้ก็คงจะผ่านแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ฤดูหนาวฤดูแล้งต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นการ เปลี่ยนแปลงหลังจากเราได้ทำการใส่ปุ๋ย ไปนะครับ ครับสำหรับปุ๋ยก็ตามอัธยาศัยนะครับไม่ว่าจะเป็น สูตรไหนยี่ห้อไหนก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้เป็น เพียงแค่ สูตรเสมอนะครับ ก็สามารถ เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมตามที่ท่านเคยใช้เลยนะครับ อันนี้ก็เริ่มแตกยอดแล้วนะครับ สำหรับหลุมนี้ ก็ ปลูกครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับ ปลูกมา ครั้งหนึ่งเขาก็ ไม่งามนะครับก็เลยขุดออกแล้วก็เอาต้นใหม่มาปลูกนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับต้นที่ไม่สวยเราก็ ทำการ ปลูกใหม่นะครับ เพราะว่า ถ้า ปล่อย ฟื้นฟูแล้วก็ไม่เห็นทิศทางในการเจริญเติบโตที่ดีก็เขาจะใช้เวลาหลายปีมากนะครับ ผมเคยไปเยี่ยมญาติที่ ศรีสะเกษในฝั่งที่ปลูกทุเรียนไม่ค่อยได้นะครับก็ มันจะมีฝั่งที่ปลูกได้กับปลูกไม่ได้นะครับ ตอนนั้นเขาปลูกไว้5 ปีก็ยังไม่โตนะครับเนื่องจาก อาจจะเป็นที่ดินด้วยนะครับ แต่สำหรับตรงดินภูเขาไฟนั้นก็สุดยอดมากๆนะครับเป็นดิน ที่สวยงามแล้วก็ปลูกได้ดีนะครับ เป็นดินแดงแล้วก็สามารถปลูกได้นะครับ ต้นนี้กับต้นเมื่อสักครู่นะครับ เป็นคู่แข่งกันแล้วก็ต้นที่ผ่านมาเขาแซงไปแล้วนะครับต้นนี้มีการชะงัก นะครับ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบรากนะครับแต่ตอนนี้เขาฟื้นแล้วนะครับ แล้วก็มีการ แตกยอดนะครับแตกยอด สวยงามแล้วนะครับพร้อมที่จะเจริญเติบโตต่อไปรอดแล้วนะครับต้นนี้ แล้วก็มาดู ต้นเล็กต้นนี้ กำลังแตกยอดสวยงาม ทีเดียวนะครับนี่ ก็ หลังจากได้รับปุ๋ย ในช่วงต้นเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ10 วันก็ สวยงามแล้วนะครับสำหรับ ทุเรียน ทำการใส่ปุ๋ยนะครับเป็นทุเรียนจาก ดินทุ่งนาภาคอีสานจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก่อนจบก็ฝาก ผญาหรือว่าปรัชญาอีสานไว้เหมือนเดิมนะครับ เขาบอกว่าขาดสิแลงฝนตกแห้งขี้ดินไง ขาดสิท่วมฝนแรงกระสมเลิง หมายความว่าบางทีสิ่งที่เรา ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นหรือว่าจะทำได้ก็ อาจจะทำได้นะครับ อย่างเช่น เราอาจจะท้อใจว่าเป็นดินทุ่งนาอาจจะปลูกทุเรียนไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่า มีทิศทางที่จะทำการปลูกได้และก็กำลังแตกยอดสวยงามทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอให้ท่านผู้ฟังมีความสุข สวัสดีครับ